ปิดตำนานกินเด็ก คู่รักต่างวัยเลิกอีกคู่แฉยับปมมือที่3ประเด็นข่าวเล่าข่าวลือมาพักใหญ่แล้วสำหรับความสัมพันธ์รักต่างวัยของเอชุติมานายนากับ แฟนหนุ่มวัยละอ่อนอายุห่างกันถึง 31 ปีอย่างฟรองก์สุภกิจซึ่งคบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปี ที่ส่อแววเลิกไปไม่รอดอีกคู่ล่าสุดเอชุติมาออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซบโชว์หลังประกาศเลิกแฟนเด็ก เคลียร์ชัดปัญหาติดเที่ยวมือที่3โดยเอยอมรับว่าเลิกกันจริงๆค่ะตอนนี้สภาพจิตใจโอเคขึ้นแล้วซึ่งตนบอกมาตลอดด้วยอายุที่ห่างกันถึง 31 ปียังไงก็ต้องมีวันนี้เอยอมรับว่าทำใจไว้นานแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะปุ๊บปั๊บไปเลย แซดมากเป็นเรื่องปกติของคนมีแฟนผูกพันกันมาตั้งหลายปีก็เสียใจกันเป็นปกติ ซึ่งรักครั้งนี้คบกันมานานเกือบจะเข้าปีที่ 7 ตั้งแต่ฝ่ายชายอายุ 18-19 ปี จนตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มวัย 24 ปีแล้ว ทั้งนี้เอยังบอกอีกว่าตนเป็นคนขอเลิกฝ่ายชายเองซึ่งแผลสดๆร้อนเพียง 2 เดือนเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่เลิกเพราะด้วยวัยที่ห่างกันมากเขายังติดเที่ยวกลางคืนอยู่ทุกวันแทบเที่ยวยันถึงเช้า ช่วงแรกเราก็ไปด้วยแต่หลังๆเราไม่ไหวเพราะต้องตื่นไปทำงานถ่ายละคร และแน่นอนว่าเมื่อเที่ยวกลางคืนก็ต้องมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วซึ่งตนก็จับได้ และเหตุการณ์เหล่านี้เราเจอซ้ำซากมันเลยทำให้ฟางเส้นสุดท้ายขาดเลยตัดสินใจเลิกกัน